LadyBanna
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะพี่แรงจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีที่มีชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์แล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะสองอย่างนี้นะคะมีความแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆถามว่าเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กดูยังไงคะวันนี้ก็จะพามาดูนะคะว่าเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเขาจะมีกระดูกสีแดงเข้มค่ะแล้วข้างในนะคะเขาจะมีนี่ค่ะเขาจะมี สะดือสีแดงเข้มเหมือนกันค่ะใบของเขานะคะก็จะเป็นใบสีเขียวค่ะ เมื่อเขากัดสีแล้วนะคะสีของเขานะคะก็จะเป็นเม็ดสีขาวค่ะ นี่ค่ะนี่ก็คือลักษณะของเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะแล้วลำต้นของเขานะคะก็จะเป็นสีแดงน้ำตาลค่ะ ใบเหมือนกันค่ะความแตกต่างระหว่างเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะจะมีใบสีเขียวอ่อนค่ะแล้วกระดูกของเขานะคะก็จะมีเส้นสีชมพูค่ะ สะดือนะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะเมื่อเขากัดสีแล้วนะคะ จุดของเขาหรือว่าแต้มของเขานะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ก้านใบของเขานะคะก็จะเป็นสีเหมือนกันกับเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะก็คือจะออกสีน้ำตาลแดงค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเมื่อตอนที่เป็นเด็กนะคะเขาก็จะมีใบแบบนี้นะคะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ เมื่อเขากัดสีเสร็จแล้วนะคะเขาจะเป็นใบสีเขียวอ่อนค่ะ ระหว่างเจ้ากรุงเดนมาร์กและก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะลักษณะใบของเขาจะเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะจะเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะแต่ว่าแตกต่างตรงที่ว่าให้เราดูแต้มของเขานะคะจุดแต้มของเขานะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยเขาจะมีจุดแต้มสีชมพูส่วนเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยเขาจะมีจุดแต้มสีขาวค่ะกระดูกเหมือนกันนะคะสองอย่างนี้กระดูกเหมือนกันค่ะแต่ว่าความเข้มของกระดูกจะไม่เหมือนกันค่ะความเข้มของกระดูกของเขานะคะอย่างเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะจะเป็นสีชมพูแต่ว่าเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ ความสูงระหว่างเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะมีความสูงที่ใกล้เคียงกันค่ะแต่ว่าให้เราสังเกตดูจากจุดแต้มของเขานะคะจะไม่เหมือนกันค่ะเจ้ากรุงเดนมาร์กที่ปลูกไว้นะคะนี่แหละค่ะตอนนี้นะเขาก็กำลังแทงหลอดขึ้นมานะคะกำลังแทงยอดขึ้นมาใหม่ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะมีใบที่4แล้วนะคะส่วนเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะตอนนี้ก็มี2ใบค่ะแต่ว่าตอนนี้ เขากำลังแทงหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ วันนี้พี่แรมก็มาแนะนำนะคะ มาบอกต่อนะคะว่าวิธีการสังเกตระหว่างเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กก็มีข้อแตกต่างกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะคะ วันนี้พี่แรมก็บอกแล้วเนาะว่าวิธีการสังเกตดูยังไงค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ สดชื่นค่ะ เมื่อเห็นบอนสีของเรามีสีที่สวยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ